อาสา เยี่ยมครับเยี่ยมมากเลยครับเอาพี่บุญเหลือผมขอฟังเสียงเพียวๆหน่อยเมื่อกี้พี่บุญเหลือแทรกอสมบุรีรัมย์ยกมือ โอ้ได้ขณะนี้ท่านรัฐมนตรีอาจจะพึงพอใจอยู่แต่ว่าท่านสจอาจจะไม่พึงพอใจ <laughs> อันนี้ปรบมือเนาะพอกล้องแอมไปได้อีกอันหนึ่งนะครับ
หัวหน้าคะขออนุญาต
ว่ามา
แคนดงจ้าแคนดง หายไปสายเบิร์ด
แคนดงแคนดงอสมดีเด่นแคนดงอยู่ไหนครับเจ้าหน้าที่ช่วยจัดลงหน่อยครับ
ยังไม่มีสักคน
ผมอุตส่าห์ประชาสัมพันธ์แต่เช้าครับแคนดงครับ ถ้าไม่มีจัดอสมอำเภออื่นลงไปเลยก็ได้10
ตัวแทน
ท่านครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ10 ท่าน
ครับถ้าไม่มีจัดลงไปเลยครับอสม10 ท่านลงไปแทนเลยนะครับ
ใครยังไม่มีหมองนั่งมาตรงนี้
อสมแคนดงยกมืออสมแคนดงยกมือครับ แหมบอกมาจากคนบอก ท่านหัวหน้า พัฒนารูปแบบบริการ
อสมไม่มาเจ้า
อสมแคนดงยกมือนะครับ
บ่กล้ายกแท้
ดูด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะซ้อมต่อไปนะครับ ไม่รอคนช้า